เขาขนาดบ้านลูกอยู่นี่ เจ้าเขียวทงแล้วบ่ ยายยังทันได้บอก นี่แปลงของมึง
เอ้า ติดนี่เลยบ่
บอกพ่อใหญ่นี่
นี่ฮอดกกฮอนหม่องไหน
ก็พูดแล้วกกบก มีแต่พี่อ้ายของเราวะ พอแต่กกย่างกกนี่ต่อไป มันก็แก่แล้ว ว่าถ้ามีแนวเฮ็ดให้ปั๊มนะ ปั๊มโลดพี่อ้ายว่าหั่น ยามนั้นงัวมาซ้ออยู่นี่ นี่แปลงเลย
ห้องไอ้พ่อนี่ห้อง
เออ มันติดกันกับห้องนี้เนี่ย นั่นสร้างกกไม้กกมูล
ไอ้กกบกเนี่ย
เอานั่นเด้กกบก
ไฮ่หนึ่งนี่บ่ เป็นแถวลงไป
เออ นั่นมันเป็นคลองลงไป เป็นคนละหน่อย เออ คนละคลอง บอกเขาไง
อัพ จ้า บิดซุมเดมเบา กกย่างบ่แม่แก
เออ เออ
Und dann jetzt
กกย่างกับกกของเฮาล่ะ
ไม่นะ อันพู้นทางห้องน้ำ
เออ ฝั่งนั้นห้องอีสวยเลย มันมีหลักมีเดือนอยู่ อันนี้ห้องอีพร ย่างไปสุดพุ่นอยู่
ฮอดไสล่ะ ย่างไป
เอาพูดเดียว
ฮอดต้นกลาง
อีไว้ฝนกำลังดังจริงๆ
ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศเยอรมันค่ะ มื้อนี้คุณแม่ได้มีโอกาสพาลูกพาเต้าย่างเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาค่ะ แล้วก็ชี้จุดว่าส่วนนี้ของผู้ใด ส่วนนั้นของผู้ใดนะค่ะ พี่น้อง เพิ่นมาบอกแม่มาลอนว่าหม่องใดที่เพิ่นแบ่งสรรปันส่วนมรดกของเพิ่นเนาะ ให้ลูกให้เต้าสามคนค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็พาย่างบักไกลค่ะ เพิ่นมีที่ไฮ่ที่นาก็หลายอยู่ค่ะ ได้มาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเนาะ มรดกตกทอดกันมาค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็รักษาไว้อย่างดีค่ะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งคือส่วนทางใต้ทางลุ่ม อีกส่วนหนึ่งถึงส่วนเทิงๆ ค่ะ เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งคือกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ย่างเบิ่งไปนำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เขียวๆ นั่นก็สิเป็นนาข้าวเด้อค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นนาเบิดล่ะค่ะพี่น้อง เป็นท่งไฮ่ท่งนาไปเบิดค่ะ เขียวขจีไปเบิดเนาะ เป็นตาสะออนค่ะ ค่ะ ฝั่งทางขวามือนี่คือฝั่งของแม่มาลอนค่ะ
Was sagst
ฝั่งทางซ้ายมือนี่เป็นของแม่ขุนเดชค่ะ
อาตามาทำนาเด้อไรฟาร์มเนี่ย
Ja, schön.
ส่วนที่ติดกับแม่ขุนเดชก็สิเป็นของพี่สาวคนใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นถนนเขตกั้นแดนระหว่างของแม่มาลอนกับแม่ขุนเดชค่ะ ซึ่งก็เป็นคันแทนาขนาดใหญ่ค่ะพี่น้อง
ได้เงินหลายกว่า
ฮอดแดนพุ่นเลยติพะละพร
นี่ละแถวมันนั่นละหวดปากนะ
ฮอดพุ่น นี่บ่มึง เหลี่ยม มีคลิปลิงพรเบา เย่ละ
Grüne Käfer.
เย่ละเคไฟอะ
มัน
มีคลิป
มีบ่เดียวเบิ่งหั่น นั่นละฮอดแดนนั่นละเอาพวกกันนั่นคือลม บ่มี มีอยู่ละมีห่างๆมันหก อยู่นี่ก็เป็นหน้าให้เดียวแต่ให้ผุนท่านแท้ผุนตุก
Ja.
เป็นยัง เออ พระเจ้าก็ขุดสาถิ่มไว้เป็นถ้ำเป็นป่าเป็นดงอยู่ ตอนเขามาเฮ็ดสนุดเขาเจ้าฆ่าพิษกันละเขาเศร้าเฮ็ด อันยากเขานี่มีอยู่บ่ต้องเก็บมันดอกนะ กันละเดียนทั้งนี้กันลักหัวใส่ลาย นี่มันก็เป็นหน้าเป็นไฮเป็นไฮพี่ไอ้มึงไรเฮ็ด เป็นไฮเดียวกันวันเถาไป นี่ไฮห้องอีพรปุ่นไฮสาห้องอีเบีย
ไปยัง
อาตามาทำนานะ มาเลี้ยงวัว
คอม
มาทำฟาร์ม
ฟาร์มมาเคินอน คู
พวกใครมันสูงเดียว
ค่ะพี่น้องหลังจากที่ เบิ่งในส่วนทางลุ่มแล้วตอนนี้สิพาไปเบิ่งส่วนทางเทิงหรือว่าทางเหนือก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่นี่ก็ติดกันล่ะค่ะพี่น้อง ติดกันต่อกันขึ้นไปนั่นล่ะแม่ใหญ่เลาเมื่อยก็เลยต้องขี่รถค่ะก็สิพาเลาขี่รถขึ้นไปเนาะ
Ja. Ich denke, es wird
ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Ja.
Marlon.
มาลอน
โอมาโอมากับพูด
เพิ่นฮู้อยู่บ่ว่ามึงอยู่ได้บ่
บ่ฮู้ แม่เว้าไหม อัดวิดีโอไว้เด้ เออ เขาจัง เออ ให้แม่เว้าไหม ถ่ายมาผิดปะ เออ แม่ว่าจังไดก่อ
โอ้ย มีที่ดินอยู่นี่ 28 ไร่ ให้ลูกหลาน ให้ลูกหารกัน สามคน หารกันโลด บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง แม่บ่เคยคิดว่าสิขาย ขอให้รักษาสมบัติแม่ไว้ได้ เออ บ่แม่นว่าได้แล้วข้อยสิขาย ข้อยสิขายนั่น อย่าให้แม่ได้ยิน แม่นบ่ขายสิไปไสก็กลับมาก็ของเจ้าของคือเก่า เออ อันว่า เออ กูบ่เมียดอก สู ใหญ่ยิ่ง เฮ้ย กูเท่าใดเท่าใดก็มีทุนมีฮอนเขาก็ให้คือเก่า
บ่ขายขายจังใด
เออ
เก็บรักษาไว้อย่างดี เออ สิเฮ็ดเฮือนงามไว้ให้หลังเอาเจาะไว้ให้เจ้ามาอยู่ ตายแล้วก็มาอยู่นี่ <laughs> สิเฮ็ดให้มันงามๆ หม่องนี่เด้อ สิเฮ็ดให้มันงามๆ เฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ บ่แม่นแบบว่างามแบบโอ้อาอีหยัง เฮ็ดให้เป็นบ้านสวน เออ
หารกันโลด
เฮ็ดที่แบบว่าเพื่อความตั้งใจว่า อยากเฮ็ดให้มันงามๆ ให้มันเป็นตาอยู่ อยากเฮ็ดให้มันเป็นตัวอย่าง เฮือนหลังน้อยๆ แล้วก็ปลูกกกหมอกกกไม้ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกินได้น้อยๆ ละ พื้นที่น้อยๆ แล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งว่า มันใช้ชีวิตส่ำนี่เฮาก็เพียงพอ
แต่ในหนองนี่มันก็ 6 ไร่แล้วนี่ หญ้าขึ้นนี่เขาก็สิตัดซั่นตั๊ว ตัดหญ้าแก่ เออ มาย่างไปพุ้น
แต่ส่วนหนองนี่บ่แม่ 28 ไร่ เริ่มแต่ไส 28 ไร่
ก็ตาคลองพุ้นแล้วก็ขึ้นมาพี้แล้วพี้
หม่องรวมหม่องติดถนนนำอยู่บ่
ไส
ติดหม่องนี้มาเลยนำอยู่บ่ รวมหม่องนี้นำอยู่บ่
บ่ได้รวม บ่ได้รวม
แยกเฉพาะในหนองนี่ลงไป
เออ
เออ
บาดมันก็ยาวขึ้นไป
บัดหม่องนี้มันเป็นของไผกันแน่หม่องนี้ จากนี้มานี่
จากนี้มานี่ก็เป็นของกูคือเก่ามันน่ะ ตัว 28 ไร่มันคุ้มครองตั้งแต่สีฮอดพุ้น
อาโซ
เออ มาย่างมาพี้
ไป นำโอมา
บ่ได้แพงเด้
แม่ว่าจังซั่นก็อยู่ในวิดีโอแล้ว
โอ้ย ได้ไว้ใส่จ้างกูก็บ่ได้เปลี่ยนคำดอก ตายกูบ่ยังไปนำดอก
ไปย่านเขามาตีหัวข่อยเข้าใจบ่
ผู้ใดสิมาตี
บ่ได้ตีเด้ เคลียร์แล้ว อันนี้ถึงเขาบ่มานำ เขาได้ยินด้วยนี่เขามีหลักฐาน
เออ มันก็แล้วแต่มันสิเอา มันว่าบ่เอา มันเอาก็แล้วแต่มัน แม่บ่ได้ว่า มันว่าแม่หั่นบ่เอาดอก เอามันมีเงินทองก็อยากได้ แม่ก็บ่ได้ว่าเด้ หาก็บ่ ขายให้ผู้ใด ขออย่างเดียวคือให้ลูกรักษาสมบัติไว้ มีถือมีอย่างมีกินอยู่ซุมื้อบ่เคยว่าสิยอหม่องหันมายอหม่องนี้ น้องนุ่งกูมันบ่ว่ากูดีกูบ่ได้มีกูบ่ได้ขายมุม
Von da so was gibt, ein riesen
ใจ
Mhm.
Anwesen hat.
กระดันเดชา
Das ist nicht mit auf der anderen Seite. Das ist ja Wahnsinn, was dort ist.
ได้กัน ตามันสิหน่อย นึง
Und das ist dann.
Ja.
มันบอกว่ามันก็เอาโอ้บอกอันแห้งเอาบอกข้าวเอา พวกไม้พวกกล้วยพวกหยังมันทำมันเนี่ย เดี๋ยวบอกพวกบอกตูมเธอเลย เธอ เลย
Also Mama hat, was ich verstanden habe, Mama hat mit Oma gesagt, wenn die nicht mehr da ist, würde
จักงาน
Mhm.
sie
บ่ มี
alles, das ganze Grundstück schön machen mit, glaube ich, Sitzgelegenheiten oder sowas
Mhm.
in der Art, wenn ich richtig verstanden habe.
ตูม บัก สมม้อ บักอันนั้นก็บ่มีเด้อซุมื้อ
บ่
บักคำปลอม
คำปลอมไปอยู่เฮียนน่ะบ่เป็นหยังบ่เสีย
ม่วนไห้ม่วนนี่ของผู้ใดกันของอีพ่อ
แต่โน่นให้ก็มาสิฮอดที่เลย
ของผู้ ใด
Dort wohnt ja schon wer,
ให้เรือนี่แหละก็ไปจอดกัน
Rathaus.
นี่ละมันสิไป จอดมองมันสุดนี่แหละนะ
Das ist schon Rathaus
มันสิยาวไปจังซั่นทอกนั่นก็แม่นอีพรซื้อนำพญาเนา มันเป็นเขาอยู่
Also so betrachtet sind die ja gar nicht so arg weit von uns.
Nein, ist das daneben dann.
มันเป็นปี
Und da ist noch ein Teich, schau mal, siehst du?
ผู้ข่อย บ่ได้มาให้เจ้าเฮ็ดเรื่อง เจ้าสิแบ่งคนไป แต่ว่าใส่ชื่อผิดผู้ข่อยนี่จังได๋ข่อยยัง
Das,
เอาอยู่สุดแม่ก็
<clears throat> wenn man überlegst,
ต้นทางนั้น
das können eigentlich zwei, drei Personen gar nicht richtig bearbeiten, so eine Riesenfläche, ne?
ให้เอื้อยไปพรบ่เอาบ่ใส่ชื่อมันคุยกันรู้เรื่อง
Ja.
ใจบ่ใจมันก็เดือดร้อนฮ้อนมันต้องมาเซ็น
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันก็เป็นสัดเป็นส่วนน่ะนะ
ต้องของคือมันเลย
มันแล้วออกไปจังซี่นะ
อันชั่วปีหน้าสิมาดอกบันแม่ก็สิเขาออกมาลังวัดเขาก็เอาแปลงละแปลงละ ก็บ่เป็นหยังกะว่าสุมานี่ก็ถ่ายเอกสารไปเฮ็ดเลย ก็นั่นล่ะบ่
เพราะว่ามันต้องล้างวัดซะก่อนเฮ็ดเตรียมไว้คือจั่งหมู่เจ้าเคยเฮ็ดถ้าทุกข่อยมาเที่ยหน้าก็คืออันนี้โลด ถ้าว่าว่างก็เคลียร์นั่นเคลียร์นี่ก็แล้ว
มันก็เป็นจังซี่แหละคือ
เอาผู้ใดบอกหินผ้าให้ถิ่ม
ใจคือ มันแก่เขาก็ดึกถิ่มไปซื่อๆนี่
เอาไปไหนเลยยาย
มันมาใหม่ดอกจังซี่
โอ้มาถิ่มมันนี่นะ
มาปลูกไว้มันก็บ่อันนี้ ดอก
Weißt du, was das sind? Eine Art von Kartoffeln.
ส่วนเดาติ้วมาอีกเลย
Mhm.
บ่
Ja, genau.
ก็คือว่าสิย่างเลาะหน้ามันเมียเอเลยซั่นเด้ คนนั่นมันกำลังใหญ่ดี
กะว่าคันเฮ็ดเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสัดเป็นส่วนแล้วข่อยสิเฮ็ดให ยังก็ให้ข้อยเฮ็ดได้แม่นบ่
โอ้ย แล้วแต่สิมาเฮ็ด ข้อยก็ย้านตันบ่มาหั่นล่ะ
บ่นะ เขาปล่อยเขาเฮ็ดไป เขาบ่ได้ซีเรียสนะ เขาซีเรียสแต่หม่องมันเป็นนอนเป็นใดสินะ ข้อยสิเฮ็ดให้ปลูกของหมอของใหม่ข้อยสิไว้ เออ มันสิได้เฮ็ด เพราะว่าสิมาถ่าเก็บเงินแล้วซื้อพวกใหม่มันเมื่อยอยู่เด้
ดีแล้ว มันเป็นหน้าค่ะ เออ แม่นเบิดอะ ฮอดคันแท้คัน บาดนี้ ทางนี้ก็ฮอดคันแท้คันนี่ นี่ เดี๋ยวเห็นอยู่ ฟากไปหั่นแม่นของอีพร มันซื้อนำพญาเนา มันก็เป็นหลอกไผหลอกมัน
เป็นเถียงไผ
เถียงอันแม่ใหญ่ทา เถียงเขาอีขาว
เพิ่นนอนหั่น
นอนอยู่นี่
เอาไปเฮ็ดหยังแม่
ไปให้ปุ๋ยอันหมกใส่ไก่
Ja, kann man essen.
Aber dann werden es doch keine Bananen, ne?
Hier ist Banane.
เออ เอา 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 เออ ถือเอาไปให้ยายปุ้ย
Bitteres Gras.
Ich mach.
ลัด พอยังวันว่าเราสิป่วยมาแล้วแบ่งมูลให้ลูกแล้ว แล้วว่าอันเป็นนำสูล่ะ กูยังเป็นจังซี่แล้วว่ะ เราว่าอยากให้ แบ่งแล้วลางคนเขาก็มาเฮ็ด ลางคนเขาก็ให้เราเฮ็ด เอาพ่อใหญ่เอาให้ตัว ฮอดมื้อเจ้าสิ้นใจเจ้าบ่หลับตา คือเจ้าบ่ได้ให้ลูกเจ้าเด้อ ให้ตัว อับบิด เออ เห็นว่าหยาบ <laughs> มันอยู่เด้อ
Train, super.
ไปผู้เขาเห็น
Auf meine Finger bekommen.
Ja.
Hast auch deine
Ein Herz für dich. Ich habe auch die erste Bananenblüte geerntet. Gibt's heute Abend was zu essen, oder?
นี่บ่ปลูกไว้ นี่บ่ถืกจมดูดูมาปลูก
เด้อ บ่เป็นปลูกปีนี้
เออ อันนี้ต้นอิหยังนี่
ต้นดู
เออ
เฮ็ดมัน
อย่า
อันนี้ก็บักขามป้อม
เป็นแต่เฮ็ดเฮียนปลูกบักขามป้อม ชอบกินลาก มันน่าถือนะลูก เอาไปใส่เอาโตไว้จ้ะ เอาตัวไรนะ เอาตัวนั้นควันแล้ว วางไว้นี่ก็ได้
เดี๋ยว
อันนี้ต้นดู ต้นกระยอม เออ เห็นบ่ นี่ก็ดูได้เวียดโกรส ที่เดี๋ยวเอาหลักให้อันนี้มั่งกูบองนะ Der ist schon alt.
Okay.
Sehr, sehr alt.
Da wachsen gar keine mehr, oder?
Da im Seit,
เสาบัก
ja, alles Seit.
เสาบักตัวนี่สิมาปลูก
ปลูกเทียง นี่ก็ต้นดูเห็นบ่น่ะหลายๆต้นละบ่ทันปลูก
นี่เขียนบ่กูปลูกไว้ มันตาย
Warum haben sie die Drähte da mit dem,
ปลูกปีไก่ก็บ่ยังต้น
ไม่แล้วไปเอาหยัง
warum haben sie die Dings da dran gemacht? Das ist glaube ich nicht so weiß, ne?
ไม่เอาพลาสติกห่อยเฮ็ ดหยัง
Die Wahl schauen wir so.
อันเอาไว้ทะลาดงัวบาดก็เอาหม้อแบตมาเสียบ
Draht.
Ach so.
ไฟฟ้ามันย่านเด้อดิ แล้วนี่ก็ฮอดนี่ล่ะ อีพ่อนมันยังกุ้มมาให้พ่อเยเหลี่ยมขาย
อืม
Das machen, was er machen will, und dann
Ja. Ja, er braucht schon was zu tun, zum
könnt ihr euch hier.
คนน่ะงามให้เบิ่งในกล่อง
Beispiel, ja. Verstehst du? Wenn wir dann auch du dann mit dem zurückkäme, dann sind wir sehr viel Volk, ne?
พ่อเยนวลแล้วก็โต
Einkaufen setzen vorne nicht, das macht keinen Unterschied, ob wir jetzt hier liegen
ม่วนนี่ก็ย่านเนี่ยมาตัดหนอนอยู่หญ้าแก่
Und
อันหญ้าแดงๆนะ
แถวนี้เขาเจ้าก็อยู่ไปเบิดเนาะแม่
เฮาแต่ส่วนเลย
บ่เพิ่นก็มาอยู่เป็นบ่
อืม
เพิ่นนอนนาอยู่บ่
เอาบ่แม่นนอนอยู่หน้าบ่อีอ้อยก็อยู่นำลูก
อืม
บ่ได้ทาฟ้าทาฝน
อืม
บาดก็ไหลลงทั้งหัวเถียงฟาดลงคลอง
Von der Lage her nicht gefallen, weil da
Das hätte damals machen,
ja.
บอกพ่อใหญ่นี่รักเดีย
ฮอดพี่บ่ อื ม
Da war noch eine Weile. Da war noch 35,
Bis hier, ja?
Ja, bis hierher. Und das drüben ist der Onkel dann von
อือฮึพัทยา
Tata, ja.
อืม
Aber die haben kein Haus da in der Farm. Irgendwie
Ja.
verteilen, aber
สองนอนหน้าบ่สอมึงนอนอยู่พี่บ่
Wenn ihr mal auswandern solltet,
ne?
hier habt ihr dann so eine Hütte.
Ja, genau. Schau mal, so sieht dein Haus in Zukunft aus.
อือฮึ Wo?
Der Kleine da.
Da.
Hm.
Zukunft.
เพิ่นอุ้ม เดี๋ยวว่าพ่อใหญ่แหวงมาว่าคันปลูกว่าปลูกว่าไม้แล้วซูนตูนแล้วว่ากูตัวทางมันจังว่ามันเป็นอันเราว่าเราเห็นมาจน
บายบายแม่
เออ ไอ้อัตตาไปเห็นรถ
มาม่า
Mama. <laughs> ยาย
ยาย Ameisenetz
มันมีบ่มี
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อ่ะ
Das sind die großen roten Ameisen, die fasse ich nie in meinem Leben
ไม่ดูตัวตูน
จงไว้
an. Ja.
อืม